สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลักนะคะ วันนี้ลักจะมา รีวิวสินค้าค่ะลักสั่งสินค้าทางออนไลน์มานะคะ สินค้าไม่ตรงปกค่ะ สิ่งที่คิดก็คือแบบนี้ แต่สิ่งที่ได้อะค่ะ ลักได้แบบไหนเรามาดูกันนะคะ ว่าลักได้อะไร เนี่ยค่ะ มันเป็นสินค้าสั่งทางเพจนะคะ เป็นเสื้อค่ะ แต่ว่าสินค้าที่ลักได้มา เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าลักได้อะไรค่ะ เพจชื่อนี้นะคะ ชื่อว่า New New Shopping ค่ะ อย่าสั่งนะคะ หลอกลวงค่ะ แต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเพจไปเรื่อยๆนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ สินค้าที่ได้มาก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ เอาเปรียบกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เสื้อผ้าสภาพแย่มากเลยค่ะ ก็คือ เราก็ไม่รู้เนาะว่าถ้าเราสั่งอ่ะจะได้จริงหรือเปล่า แต่สมัยเนี้ยค่ะ ใครเขาก็สั่งออนไลน์กันเนาะ ก็ต้องเสี่ยงเอาว่าใครจะโชคดี ใครจะโชคร้าย แต่ละโชคร้ายได้ของแบบ พูดว่าห่วยก็พูดได้เลยอะค่ะ แย่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ